ห้าสิบนะครับรุ่นแรกเลยนะครับแบงค์ห้าสิบนี่ก็คือแบงค์ห้าสิบบาทรุ่นแรกนะครับของประเทศไทยนะครับของรเก้าในประเทศไทยนะครับผ่านใช้เล็กน้อยเท่านั้นนะครับสภาพประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใบละนะครับสองร้อยบาทนะครับเพื่อนผ่านใช้นะครับใบละสองร้อยบาทตอนนี้เหลือแค่ สามใบแล้วนะครับเหลือแค่สามใบนะครับเพื่อนๆที่เห็นก่อนนะครับแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดทักทายเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ พยายามติดต่อเข้ามานะครับก็จะได้ไปนะครับสำหรับแบงค์ห้าสิบรุ่นแรกนะครับเหลือสามใบนะครับแต่นี่นะครับแบงค์ห้าสิบรุ่นแรกนะครับไม่ผ่านใช้นะครับไม่ผ่านใช้นะครับร้อยใบเรียงเลขนะครับเพื่อนๆร้อยใบเรียงเลขไม่ผ่านใช้นะครับขอย้ำนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับแหนบละ สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน ปุ๊บติดปิดศูนย์ไปสองตัวนะครับปิดศูนย์ไปสองตัวก็คือมันมีร้อยใบไงครับมีร้อยใบปิดศูนย์ไปสองตัวก็ตกใบหนึ่งก็คือสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับแบงค์ไม่ผ่านใช้นะครับเพื่อนๆร้อยใบเรียงเลขแล้วก็ส่วน ผ่านใช้น้อยๆเหมือนแทบจะไม่ผ่านใช้นะครับยับนิดเดียวนะครับใบละสองร้อยบาทนะครับมีสามใบสุดท้ายในร้านนะครับอันนี้ก็มีแหนบเดียวเท่านั้นนะครับในร้านนะครับด่วนได้ด่วนเร็วได้เร็วเพื่อนๆก็แค่กดติดตามแล้วก็เข้าไปดูที่โปรไฟล์ตีแล้วก็จะเห็นเบอร์โทรและ ไอ ดี นะครับหรือทักมาใต้คลิปครับเดี๋ยวเดี๋ยวตีรีบตอบครับ